สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในหัวข้อการหารทศนิยมด้วยทศนิยม สาม ตำแหน่งโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนนะคะ มาลุยตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยค่ะ จงหาผลหารของ สิบสี่ หาร ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะคะ เราจะเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ดังนี้นะคะ เศษ สิบสี่ ส่วนหนึ่ง หารเศษสองส่วน หนึ่งพัน นะคะ จากนั้นการหารเศษส่วนเราจะทำได้ด้วยเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้กลายเป็นเครื่องหมายคูณค่ะ และตัวหารเขียนเป็นส่วนกลับนะคะ จากนั้นนักเรียนคะ หาจำนวนนับเดียวกันค่ะ ที่สามารถตัดทอนได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ จำนวนนับนั้นคือจำนวนไหนนะ จำนวนนับนั้นก็คือ สอง นั่นเองค่ะ นำ สอง มาหารตัวส่วนนะคะ ได้เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ และนำ สอง ไปหารกับตัวเศษได้เท่ากับ เจ็ด ค่ะ จากนั้นมีจำนวนนับไหนอีกคะที่สามารถหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วน อ้าวไม่มีแล้วเหรอ อ่าถูกต้องค่ะ ไม่มีแล้วนะคะ ดังนั้นเราจะเหลือเศษส่วนก็คือ เศษเจ็ดส่วนหนึ่งคูณด้วยเศษ หนึ่งพัน ส่วนหนึ่ง เมื่อคูณกันเราก็นำตัวเศษคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนะคะ ก็จะเท่ากับ เศษ เจ็ดพัน ส่วนด้วยหนึ่ง ซึ่งก็จะเท่ากับ เจ็ดพัน นั่นเอง ดังนั้นคำตอบของผลหารข้อนี้ก็คือ เจ็ดพัน ค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ จงหาผลหารของ หนึ่งจุดห้า หาร ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ วิธีทำ เราจะเปลี่ยนทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ดังนี้นะคะ เศษ สิบห้า ส่วน สิบ หารด้วยเศษ ห้า ส่วน หนึ่งพัน นะคะ การหารเศษส่วนเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้กลายเป็นเครื่องหมายคูณค่ะ และตัวหารเขียนเป็นส่วนกลับค่ะ จากนั้นทำยังไงต่อคะนักเรียน จากนั้นเราก็หาจำนวนนับเดียวกันนะคะ ที่สามารถตัดทอนได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ จำนวนนับนั้นคือจำนวนใดคะ จำนวนนับนั้นก็คือ สิบ นั่นเองค่ะ นำสิบไปหารกับตัวเศษได้เท่ากับ หนึ่งร้อย ค่ะ และนำสิบไปหารกับตัวส่วนได้เท่ากับ หนึ่ง นั่นเอง เอ๊ะ มีจำนวนนับไหนอีกคะนักเรียนที่สามารถหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ จำนวนนับนั้นก็คือ ห้า นั่นเองค่ะ นำห้าไปหารตัวเศษได้เท่ากับ สาม ค่ะ และนำห้าไปหารกับตัวส่วนได้เท่ากับ หนึ่ง นั่นเองค่ะ ยังมีจำนวนนับไหนไหมคะนักเรียนที่สามารถหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ อ่า ไม่มีแล้วนะคะ ดังนั้นเราจะเขียนเศษส่วนได้ ดังนี้ เศษสามส่วนหนึ่งคูณด้วยเศษหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งค่ะ นำตัวเศษคูณกับตัวเศษ และตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนะคะ ได้เศษสามร้อยส่วนหนึ่ง ซึ่งก็คือ สามร้อย นั่นเองค่ะ ดังนั้นผลหารของข้อนี้ก็คือ สามร้อย ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ จงหาผลหารของ ศูนย์จุดแปดแปด หาร ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก นะคะ เขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เศษแปดสิบแปดส่วนหนึ่งร้อยหารเศษสิบหกส่วนหนึ่งพันนั่นเองนะคะ การหารเศษส่วนเขียนการหารให้อยู่ในรูปของการคูณเศษส่วน และตัวหารเราจะเขียนเป็นส่วนกลับนะคะ จากนั้นทำยังไงต่อคะนักเรียน จากนั้นเราก็หาจำนวนนับเดียวกันเช่นกันค่ะ ที่นำมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ จำนวนนับนั้นคือจำนวนใดคะ จำนวนนับนั้นก็คือ หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ นำหนึ่งร้อยมาหารตัวเศษเท่ากับ สิบ ค่ะ และ หนึ่งร้อย หารตัวส่วนได้เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ ต่อไปยังมีจำนวนนับไหนอีกคะนักเรียนที่หารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ เก่งมาก จำนวนนับนั้นก็คือ แปด นั่นเองนะคะ นำแปดไปหารตัวเศษได้เท่ากับ แปด ได้เท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ นำแปดไปหาร จากนั้นนำแปดไปหารตัวส่วนได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ สอง นั่นเอง นักเรียนว่าเรามีจำนวนนับเดียวกันที่หารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนอีกไหมคะ มีอีกไหม มีค่ะ จำนวนนับนั่นก็คือจำนวนใดเอ่ย จำนวนนับนั่นก็คือสองนั่นเองเก่งมากค่ะ นำสองไปหารกับตัวเศษได้เท่ากับห้าค่ะและนำสองไปหารกับตัวส่วนได้เท่ากับหนึ่งนั่นเองจากนั้นเราจะเหลือเศษส่วน ก็คือเศษสิบเอ็ดส่วนหนึ่งคูณด้วยเศษห้าส่วนหนึ่งนะคะ นำเศษคูณกับเศษและส่วนคูณกับส่วน ได้เท่ากับ เศษห้าสิบห้าส่วนหนึ่งซึ่งก็คือห้าสิบห้านั่นเองค่ะ ดังนั้นผลหารของข้อนี้ก็คือห้าสิบห้านั่นเอง จากตัวอย่างทั้งสามตัวอย่างที่ผ่านมา นักเรียน สามารถทำได้ด้วยตนเองหรือยังคะ อ่าครูจะต่อให้อีกหนึ่งข้อค่ะ จงหาผลหารของ ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปด หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สองแปด นะคะ วิธีทำเราจะเปลี่ยนทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนดังนี้ค่ะ เศษเก้าสิบแปดส่วน หนึ่งพัน หารเศษยี่สิบแปดส่วน หนึ่งพัน นะคะ การหารเศษส่วนเราจะเปลี่ยนเศษส่วน เราจะเปลี่ยนเครื่องหมายหารนะคะ ให้อยู่ในรูปของเครื่องหมายคูณ จากนั้นตัวหารเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของส่วนกลับนะคะ แล้วทำยังไงต่อคะนักเรียน เราก็แค่หาจำนวนนับเดียวกันค่ะ ที่สามารถตัดทอนได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ นั่นคือจำนวนนับใดคะนักเรียน นั่นก็คือ หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ นำ หนึ่งพัน มาหารตัวเศษได้เท่ากับหนึ่งค่ะ จากนั้นนำ หนึ่งพัน มาหารกับตัวส่วนได้หนึ่งเช่นกันค่ะ ต่อไปหาจำนวนนับเดียวกันอีกค่ะ ที่สามารถ หารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วน จำนวนนับนั้นคือจำนวนใดนะ จำนวนนับนั่นก็คือ สิบสี่ นั่นเองค่ะ นำ สิบสี่ มาหารตัวส่วนได้เท่ากับ สอง ค่ะ และนำ สิบสี่ ไปหารกับตัวเศษได้เท่ากับ เจ็ด นั่นเองนะคะ เอ๊ะ มีจำนวนนับไหนอีกคะนักเรียนที่สามารถหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วน มีอีกไหม ไม่มีแล้วจ้า ดังนั้นเราจะเขียนเศษส่วนที่เหลือนั่นก็คือเศษเจ็ดส่วนหนึ่งคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ นำตัวเศษคูณกับตัวเศษและตัวส่วนคูณกับตัวส่วนค่ะ จะได้เท่ากับเศษเจ็ดส่วนสอง เราจะไม่ตอบเป็นเศษส่วนนะคะนักเรียน โจทย์ถามเป็นทศนิยม เราจะตอบเป็นทศนิยมตามที่โจทย์ถามค่ะ แต่ ข้อนี้ ตัวส่วนไม่ใช่สิบ ไม่ใช่หนึ่งร้อย ไม่ใช่หนึ่งพัน แล้วเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้ยังไงคะ เก่งมากค่ะ เราเรียนมาแล้วนะคะว่า สอง เป็นตัวประกอบของจำนวนใดคะ เป็นตัวประกอบของ สิบ นั่นเองนะคะ ซึ่ง สอง เราจะต้องนำไปคูณกับจำนวนนับใดคะ ที่จะทำให้ตัวส่วนเท่ากับ สิบ ค่ะ คูณกับ ห้า เยี่ยมมากค่ะ ดังนั้นนักเรียนก็นำ ห้า มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เมื่อคูณกันจะได้เท่ากับ เศษ สามสิบห้า ส่วน สิบ เมื่อตัวส่วนเป็น สิบ แล้วเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้กี่ตำแหน่งคะ ได้ หนึ่ง ตำแหน่งนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ สามจุดห้า ค่ะ ดังนั้นผลหารของข้อนี้ก็คือ สามจุดห้า นั่นเองนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะของวันนี้นะคะ จงหาผลหารของ เจ็ดสิบสอง หาร ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า ค่ะ วิธีทำนะคะ เขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนค่ะ ได้ดังนี้นะคะ คือเศษ เจ็ดสิบสอง ส่วน หนึ่ง หารเศษ เก้า ส่วน หนึ่งพัน นะคะ การหารเศษส่วน เราก็เขียนให้อยู่ในรูปของการคูณนะคะ และตัวหารเราก็แค่เขียนเป็นส่วนกลับนั่นเองนะคะ จากนั้นทำยังไงต่อคะนักเรียน จากนั้นเราก็แค่หาจำนวนนับเดียวกันนะคะ ที่สามารถตัดทอนได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ จำนวนนับนั้นคือจำนวนใดคะ เก่งมากเลย จำนวนนับนั้นก็คือ เก้า นั่นเองนะคะ นำเก้ามาหารตัวส่วนได้เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ และนำเก้าไปหารกับตัวเศษได้เท่ากับ แปด ค่ะ จากนั้นมีจำนวนนับไหนอีกคะนักเรียนที่สามารถหารได้ทั้งเศษและส่วน ไม่มีแล้วนะคะ ดังนั้นเราจะเหลือเศษส่วนให้เขียนได้ก็คือเศษแปดส่วนหนึ่งคูณด้วยเศษ หนึ่งพัน ส่วนหนึ่งนั่นเองค่ะ นำตัวเศษคูณกับตัวเศษตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนะคะ จะเท่ากับเศษ แปดพัน ส่วนหนึ่งค่ะ ซึ่งก็จะเท่ากับ แปดพัน ค่ะ ดังนั้นผลหารของข้อนี้ก็คือ แปดพัน นั่นเองค่ะ จาก ห้า ตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ ที่ครูและนักเรียนร่วมทำด้วยกันนะคะ เราจะสรุปได้ว่าการหารทศนิยมหรือจำนวนนับด้วยทศนิยม สาม ตำแหน่งทำได้โดยการเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ จากนั้นก็หาผลหารค่ะ เมื่อหาผลหารได้แล้ว ให้เขียนผลหารกลับไปอยู่ในรูปของทศนิยมตามเดิมนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนกลับไปทำจำนวน ห้า ข้อค่ะ จงหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนนะคะ อย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดด้วยตนเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอฝากไว้แค่ ห้า ข้อนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ